ก็เป็นว่าวันนี้มาคุยเรื่องกำรมานเบื้องต้นก่อนที่จะภาวนาหรือว่ารูล้ลมหายใจเข้าออกตัอการรู้ลมหายใจเข้าออกจะืว่าตั้งเริ่มต้นไปได้ก่อนภาวนาต่างๆเขาทำตามนี้ให้พิจารณาก่อนคิดถึงความจริงการเกิดที่เการเกิดมันนต็วมันคืความทุกข์โลกนี้เป็นอนิจ,จังคือหนึ่งไม่เที่ยงคำว่าไม่เที่ยงพ่อะอะไรเพราะว่า มันไม่มีการทรงตัว่ันแรกของนี่เกิดมาได้เป็นของใหม่ต่อไปเพื่อกาไปทีแต่น้อยแต่น้อยอันที่สุดก็พังในเมื่อโลกไม่เที่ยงเราคิดว่าเที่ยง่งที่เราคิดว่าเที่ยงมันไม่เที่ยงความทุกข์ก็เกิดเพราะต้องการให้มันเที่ยงในที่สุดเรากับมันก็ต่างคนต่างพังแล้วก,การเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีความดีเพราะมีแต่ความทุกข์ ความหิวเป็นทุกข์ความกระหายเป็นทุกข์ความเปรี้ยไไม่สบายเป็นทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ความพัดพลาดจากของรักของสักใจเป็นทุกข์ในเมื่อความทุกข์มันมีอย่างนี้เราก็ไม่น่าจะมาเกิดอีกการที่เราจะไม่มาเกิดได้เพราะอะไรเพราะอาศัยหนึ่งทานสองศีลสามภาวนาอันแรกบุญที่ส่งผลเราให้ไม่ก้องมาเกิดเป็นมนุษย์ เราหวังนิพพานก็หน,นึ่งทานทานการให้เป็นการตัดโลภะความโลภสองศีลตัดโทสะความโกรธสามภาวนาตัดหมหะความหลงัแล้วก็จิตใจตั้งไว้โดยเฉพาะว่าถ้าเราตายเท่านี้เราขอไปนิพพานเอาแค่นี้ก่อนนะใหม่ๆนะแล้วหลังจากนั้นไปบารนาญ,ญาติโยมมุตบริษัทต,ตั้งใจกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้แต่ว่าการรู้ลมหาไม่ใจเข้าออกนี่ก็ดีขํามพันาก็ตามจะไม่ทรงตัวนานนักจากว่าเดี๋ยวเดียวจริตจะเลื่อนไปไปคิดเรื่อง,งอื่นเข้ามาแทรกอย่างนี้ถือว่าเป็นของธรรมดาองนักฝึกใหม่ไม่หรือเก่าก็เหมือนกันนะ เมื่อเรารู้ตัวว่าติด,ตดเลื่อนไปมีลมพุ่งสร้างเขามาคเข้าบงำรู้ตัวก็เริ่มต้นใหม่กำหนดรู้ลมหา้ใจเขาออกใหม่ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจออกรู้อยู่เอาหรือยาวรู้อยู่สั้นออกสั้นหลือ,ออกยาวรู้อยู่เพื่อรวมความว่าถึงแม้่าจะมีเวลาเล็กน้อยก็ให้พอใจกับจิตทรงตัวแค่นี้การจะเรียนกรรมฐานอย่าใช้เวลาให้นานเกินไป ข้อสำคัก็มีว่าอันดับแรกถ้าเป็นคณ้นดีกาสมาธิก็ดีสมาธิเล็กน้อยอยทรงตัวไม่ได้นานถ้าใครเขคุยไวว่าเวลานานดีก็จะเชื่อเขาให้ถืออารมณ์จิตทรงตัวเป็นของดีเราทําเวลาห้านาทีถ้ามาทรงตัวได้หนึ่งนาทีแล้วก็คนเจะยพอใจว่าขณะใดที่จิตมีสมาธิเวลานั้นจิตว่างาากิเลส ขณะที่รู้ลมหายใจเขาออกก็ดีผู้คำภาวนาก็ดีขณะนั้นจิตไม่คิดเรือ่องอื่นถือว่าเป็นจิตว่างจากกิเลสทีนี้คำภาวนาคุณจะว่าอย่างไงคำภาวนานี้ไม่จํากัดในการฝึกเบื้องต้นแต่โดยมากพระโบราณอาจารย์หลายว่าจะแนะนําให้ภาวนาพุทธโธก็พ,พุทธโธนี่เป็นชื่อพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานสุสติมีความสาคัญมาก ให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทไม่ว่าถ้าใครเคยฝึกมาแล้วคล่องแบบไหนภาวนานแบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยนใช้ได้คือต้องการจิตเป็นสมาธิต่อมาสมาธิสูงขึ้นเขาเรียกว่าอุปจารสมาธิตอนนี้มีปีติเป็นพื้นฐานปีติคือความอิ่มใจตอนนี้ต้องระวังในช่วงนี้น่าต้องระวังเพราะว่ามันจะไม่อยากเลิก ทำแล้วก็มีรมชุ่มชื่นมีรมสว่างมีจิตเป็นสุขถ้าไม่อยากเลิกจะถึงเวลาควรพักไม่พักทำเรื่อยไปไม่ช้าก็เป็นโรคซึมศศกระสาบคือเขาบอกว่าเจริญกรรมฐานน่าเป็นบ้าบ้าตรงนี้นะไม่ใช่กรรมฐานทําให้เราบ้าเราอยากบ้าเองใช่การเจริญกรรมฐานต้องถือเอาจิตสะอาดและจิตสบายเป็นสำคัญถ้าถึงเวลาควรพักเวลาไหนต้องพักตามนั้นอย่าฝืน ถ้าถึงเวลานอนก็ภาวนาให้หลับไปอันนี้ดีกว่าอย่างนี้เป็นกรรมฐานเบื้องต้นถือว่าอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌานต่อมาถ้าจิตเข้าถึงฌานจิตเข้าถึงฌานที่หนึ่งจะมีอารมณ์ห้ายอย่างคือหนึ่งวิตกนึกว่าเราจะภาวนานึกว่าเราจะรู้ลมหายใจเข้าออกสองวิจารรู้ว่าภาวนาหายใจเข้ายาวรู้สั้นออกยาวรู้สั้น สามปีติความอิ่นใจสี่สุขมีความสุขสารทันสา,ายยางมากแล้วก็ห้าอุเบกขาวางเฉยจิตไม่พุ่งซ่านเอางี้ก็แล้วกัออกกน,กนถ้าจิตของเราเข้าถึงปฐมฌานเครื่องสังเกตมีว่าหูหัวเรายังดีอยู่ตีนเสียงทุกอย่างเขาคุยกันเราได้ยินเขาล่องนำทำเพลงเราได้ยินเขาด่ากันเราได้ยิน เรียว่าเราไม่สำคาญในเสียงสามารถภาวนาพิจารณาไปได้ตามอัปยาศัยอย่างนี้เป็นปฐมอนิชานเบื้องต้นเอาแค่นี้พอล้วต่อไประดับที่สองการฝึกมโนยิทธิเป็นทั้งวิชาสามและอภิญญาร่วมกันจะถือว่าเป็นวิชาสามอย่างเดียวก็ไม่ได้อภิญญาสามได้เฉพาะการเห็นเท่านั้นนรกอยู่ที่ไหนเรานั่งตรงนี้เราเห็น เศษอยู่ที่ไหนเรานั่งอยู่ตรงนี้เราเห็นเทวดาพระนางฟ้าพุ่มอยู่ไหนเรานั่งตรงนี้เราเห็นพระนิพพานอยู่ที่ไหนเราเห็นแต่เราไปไม่ได้นี่ชาสามถ้าปัญญาเห็นได้ด้วยแล้วก็ไปได้ด้วยนั่นการฝึกมโนจิติเราทั้งเห็นทั้งไปได้ที่เป็นปัญญาถ้าญาติโยมที่ปฏิบัติได้มโนจิติก็ถือว่าได้เก่งอะไรมากเ่ารู้จริงเห็นจริงหมดความสงสัย แล้วก็ยงอยาประมาทตัวเองยงอยากคิดว่าดีแล้วแต่ถ้าหากได้แค่เพียงฌานโลกีมันยังไม่พ้นนรกยังมีโอกาสบาปอยู่มากยังมีโอกาสจะรนนรกอยู่มากนี่ต้องทําตัวถึงขั้นเป็นพระอริยเจ้าถ้าเรายกพระพุทธรูปขึ้นเราก็ไปไหวถ้าอาริยเจ้าเบิองต้นคือปะโสดาบันมีอะไรไม่มากหนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายทุกคนต้องตายแน่ใครที่นั่งใน,ใน,ใน,ในี่ใครจะตายก่อนกันทุกคนที่นั่งนี่ต้องตายหมดที่จะตายท่าตายเร็วด้วยไม่ได้อีกแหนึงให้มีความรู้สึกว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ก็ได้ในเมื่อเราคิดถึงความตายก็ต้องตั้งความดีเข้าไว้ คือเราไม่ต้องการลงอบายูุินั่นก็จะได้ก็สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ทั้งสามอย่างให้ทรงตัวเพื่อเขาถึงไปสนาคมแล้วก็ประการที่สามทรงศีลห้าให้บริสุทธิท์คำว่าบริสุทธิ์นี่ต้องบริสุทธิ์ทั้งวันนะทุกวัน,นึ่งนะให้จิตใจรักปฏิพนาณเป็นอารมณ์ อย่างนี้เรียกว่าระโสดาบันขันยาบใช้ได้แล้วถ้าทรงความเป็นปะโสดาบันได้บาปเก่าๆที่เราทำไปแล้วไม่สามารถจะให้ผลได้คือหมายความว่าคือแม้เราจะตายลงไปเราเคยฆ่าสัตว์เราเคย,ล,เคยลักทรัพย์เคยประพฤติดในกามเคยพูดมดสาว่ายเคยดื่สมสุรเมาไรทั้งหมดที่เป็นบาป แต่เมื่อเราเข้าถึงประโสดาบันแล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถจะให้โทษเราได้เอาลงาอบายภูไม่ได้ตันนี้คนทุกคนที่นั่งเนี่ยทุกคนหวังว่าจะไปนิพพานชาตินี้ได้ไหมใครที่ว่าไปได้ยกมือที่ถ้าหวังว่าไปนิพพานได้ใจิตใจก็ตั้งไว้ในความดีเอ็นไปได้แน่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนได้มโน,นยิทธิได้มีกำไรมากถ้าหวังนิพพานจริงๆรตอนจะหลับ พุ่งใจไปนิพพานก่อนเพื่อนใหม่ๆยังไม่ต้องลุกพุ่งใจไปนิพพานก่อนแค่นี้เองพออ่าอตนี้ถ้าคิดว่าจะไปนิพพานไม่ได้เราก็จะย่องย่องไปย่องย่องไป,งงไปสถาสิทธิอนี้ไหมอันนี้ไม่ใช้ตาขายทีนะใช้ผ้าใบรองรับเลยเมื่อเร็วเร็วนี้หลังจากหล,ล่ออบถระุมเสร็จแั้งก็ลรางท้องรางทอง,ง,ทองม่อการผิดปกติ พล่างเท่ามาแล้วพระเท่าอยู่ด้วยแล้วท่านก็ไปหมดถ้าปกติล่างเท่านั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่วันนั้นมันเกิดเป็นพิเศษเปิดเครื่องแอร์สามตัวไม่เย็นเปิดพัดลมสามตัวก็ไม่เย็นมนปวดท้องมากน้ำประเดี๋ยวก็เดินเข้าส้วมไอเดินก็จะเดินไม่ไหวตอนเวลาสองทุ่มพรอ,อนมตยาขึ้นไปให้ตามเวลาที่หมอสั่งเธอเห็นเข้าก็ถามว่าพระไม่อยู่แล้วบอกพระถ้าไปแล้วเพราะว่าตามธรรมดานะ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่เลยไม่ห่วงอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันเธอจะบอกจะอยู่เพื่นเพื่อนบอกจะอยู่เลยเป็นผู้หญิงไลข้างล่าง้ามีอะไรเกิดขึ้นมาก mm hmm. ก็จะโทรศัพท์ลงไปพอเธอกลับไปแล้วก็พนังนึกในใจว่าเราเดินก็ไม่ไหวห้องก็ปวดมากากาศก็ร้อนจัดเปิดแอร์สามเครื่องมันก็มนไม่เย็นเปิดพัดลมสามตัวก็มาเย็นก็สแสดงว่าร้อนหน่าการร้อนในอย,อย่างนี้สตมื่โบราณน,นะ โลกไฟธาตุแตกตายนี่ไฟธาตุมันไม่แตกมันลุกเพื่อนลับมันนั่งที่เตียงสองทุ่มครึ่งก็มาน,นึกในใจว่าถ้าห่วงขั้นห้าแบบนี้จเจ้ารดีกับเราเกิดขึ้นให้มีความหมายเลิกห่วงกันดีกว่ามันอยากจะตายก็เถิญตายเรื่องตายไปเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราก็เอนตัวลงนอนมันก็เลิกปวดท้องใหม่ปวดเศษมากก็เลยบอกว่า,วามึงอ,อยู่เนี่ยกูไปเล้อเว้ย ไม่หนีไปเฉยๆนะไม่หนีไม่ลามาเฉยๆก็เลยหนีไปหนีไปบ้านใหม่ก็ไปพบพระพุทธเจ้าที่ท่านหลายองค์พบเยอะท่านนั่งเป็นประธานองค์ถมเป็นประธานท่านถามว่าหนีเข้ามาเลยบอกไม่หนีครับผมมาบ้านผมเขาบอกว่าโอกาสยังไม่ถึงบอกไม่เป็นไรผมพักก่อนถ้าเจ้านั่นมันยังมีลมหายใจอยู่ผมจะกลับ แล้วถ้าจานั่นไม่มีลมหายใจผมไม่กลับเคยไปนั่งคุยกับท่านท่านก็คุยด้วยพอคุยไปคุยมาท่านก็บอกว่าเมื่อสร้างมนดกชั้นเสร็จแ้วปีหน้าปัรจุอุรมธาตุี่เกตชั้นแ้วปีโน้ดคำว่าปีโนอหมานต้องสามเกดนะให้หล่อพระศิอ่านถามว่าทำไมจึงต้องหล่อพระศิิอ่าน ท่านบอกว่าทองเลยเขาถวายมาเพื่อหล่อฉันนะ่ะมันยังไม่หมดก็บอกว่าเอามาหมดแล้วครับถ้าบอกยังไม่หมดมันยังมาไม่ถึงก็เป็นความจริงเวลานี้ทองส่งไปทางไปรษณีย์เกือบกิโลอะเกือกกิโลนะก็เทามาหลายกิโลนะหลายสิบกิโลมาไกลอย่างคนแก่นในเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นว่าท่านสั่งให้หล่อพระที่อานก็ถามว่าจะหล่อแบบไหนท่านก็เรียกพระที่อานมา พระที่อ่านมากันจิงพระศิ่า์ในสีท่านสวยมากแสงสว่างมากมีหลายสีเคยเห็นไหมสีเยอะนะพระศิอป์นนี่นะสวยมากสว่างมากด้วยก็าถามว่าถ้าจะหล่อท่านสมเน็จสั่งให้หล่อท่านให้หล่อแบบไหนทําแบบไปดูที่ท่านก็ยืนขึ้นแต่ว่าเครื่องแบบทั้งหมดเป็นชุดสีขาวใสหมดก็บอกว่าตามธรรมดาท่านไม่จะทุกสีใสท่านมีหลายสี ถ้าไม่ทําแบบนี้ทาเบกเป็นการตัดกิเลสเรื่องสียึงความพอใจของท่านนะเพราะว่ามือขวาถือจักรมือซ้ายถือวระขันแิ่งความยิงเคยเห็นทุกครัง้งไม่เคยเห็นจักไมีกระขันแต่ว่านั้นท่นานทาให้ดูยืนเหยียดแขนตรงธรรมดาไม่ใช่ตั้งท่ารบถามว่ามีจักมีกระขันไ,ไว้ทาไมทำเพราะ้าคนกิเลสหนาต้องใช้จักคขอกิเลสบางก็ใช้กระขันรูปบ,งบงังเคาะบัง อย่ที่พระเจ้าเทศกันแรกแเทศกันอาจารย์เทศธรรมจักใช่ไหมข้านาจารย์นี่ต้องเทศมากแม้ไ้เขาหามีความรู้น้อยเขาขาไม่เชื่อถ้าคนที่ไม่เคยศึกษามาเลยก็ครียกว่ารู้น้อยน้อยพอเทศน,น้อยน้อยพอฟังได้อย่างท่านเทศก็บว่ากะิบอกว่ากะลิบุคคลใดเห็นธรรมบุคนั้นที่เห็นธรรมะแล้วกะลิก็ได้พระอาหารหันต์มื่ถ้าอธิอานก็ต้องทำภาพไปดูแล้วก็ถามว่าพระเจ้าท่กกานก็ฝาก ว่าคนของฉันก็ดีคนของลูกชายของฉันก็ดีถ้าไปนิพพานไม่ได้เข,ขาฝากด้วยนะพราทีอานท่านก็ย้อนมาบอกผมก็ฝากคนของผมด้วยครับไม่รู้ใครฝากใครคนของผมเวลานี้มีหลายแสนคนเฉพาะที่ประเทศไทยนะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ท่านก็หลายคนเยอะที่เขาไม่มาก็มีนะก็ถามว่าถ้า,าจ,จะเกิดท่านสานท่านทำยังไง ถ้าอเอานี้ก็แล้วกันถ้าเขาต้องการเกิดให้ทันสมัยผมแล้วก็บรรลุสมัยนั้นให้ปฏิบัติตามนี้อขึ้นหนึ่งนักสาสชินห้าบริสุทธิ์การที่สองทรงกรบกบสิบบริสุทธิ์ทั้งสองอย่างในทั้งวันปกติละวันระทุกวันนะชินหา้ากบสิบกบ็บวกกันแล้วเปสิเอ็ด กำหมดสิบทางกายมีสามหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สาไม่พิผิดในกรรมก็อได้ชินให้ข้อหนึ่งคือไม่ดื่มสารเะมีไรเป็นสี่ทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลทางจิตใจก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรมแเมื่อเขายังไม่บอกให้เราไม่ต้องการอการที่สอง ความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่าคาดมัดร้ายไข่ไม่เจ้าล้านสองสายไข่ในการที่สามทำมาทิฏฐิมีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้าปฏิบัติติสินหา้ากระบทสิบในครบถ้วนถ้าทําได้อย่างนี้ทุกวันตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะตายถ้าตายก็ไม่ลงนรกเมื่เกิดเป็นสดานางฟ้าพระพรมก็มีอำนาจวัสนาบารมีมากมีไม่เสขามากคือมีฤทธิ์มาก และเมื่อเกิดสมัยผมผมเทศมิ่งแค่หัวข้อย่อๆย่ออย่างก็เทศกับวัคกันิื่อกีนีน่นะวัคกันิบุคคลใดเห็นทมบุคคนนั้นชื่อเห็นสถาคตแค่นี้เขาจะรูม้มรคลทันทีเป็นอกติตันอยู่ทีอ<ก><ด>ถ้าหย่อนลงมาบางท่านตั้งใจรักษา,ษาสินห้าครบถ้าหมดสิครบแต่ครบมั่งรั่วมั่งบางท่านก็เผลอใช่ไหมส่วนใหญ่รักษาได้ดี รมะว่าบ,บางท่านก็เผอไปอย่างนี้เป็นวิปติันอยู่อธิบายเป็นแค่หัวข้อยังเข้าใจไม่พอต้องอธิบายนิดหน่อยจึง่เข้าใจอย่างพยศพยศที่ฟังเทศจากผู้เจ้าจบแรกสั้นๆเป็นพระโสดาบันพอพ่อไปผู้เจ้าเทศซ้ํากันนอีกครั้งหนึ่งเป็นพระอระหรันต์าทบงบางคนไม่สามารถจะรักษาวันปกติได้ดีก็ตั้งใจรักษาวันพระ วันปกติบกท่องบ้างไม่เป็นไรแต่วันพระต้องเต็มาจ,จะเฉพาะวันพระนะวันพระต้องเต็มทุกอย่างทั้งนี้เพราะอะไรก็บางคนมีความจําเป็นต้องทําบาปใช่ออไ,ไหมอย่างพวกค้าขายนะมีความจําเป็นมากต้องโกหกบางคนก็มีอาชีพเป็นปานาติบาทเขาจําเป็นต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอันนี้ถือว่าอาชีพมีความจําเป็นแต่ไม่ทําแบบนั้น มันก็ไม่มีจะกินแล้วว่าข้อไหนรักษาได้ให้ทรงไว้ข้อไหนรักษาไม่ได้มันจาเป็นน้อยที่ก็ทําไปแต่ว่าวันพระต้องเต็มเฉพาะวันพระนะต้องมีสินห้าด้วยก็หมดสิบด้วยครบถ้วนยะบกฟ้องไม่ได้อย่างนี้เป็นเนยะใครบอกว่าถ้าเกิดในาศาสนาผมพวกนี้เทศค,ครั้งหนึ่งสองครั้งยังไม่รู้เรื่อง ้าเทศสามคือขั้นเก็บเล็กเก็บน้อยก็ไปพระอาหารหันได้คือลงความว่าทุกคนถ้าไม่มั่นใจว่าจะเป็นิพพานได้ในชาตินี้ให้ตั้งใจไว้จุดหนึ่งว่าเราต้องการนิพพานในชาตินี้เราต้องการหากว่าเราไม,ไม,ไม่ไม่สามารถเป็นนิพพานได้เราจะไปสักทยทันสถาปฏาิอันก็เลยถามท่านตอไปอีกนิดหนึ่งท่านนบับว่าเาขาดีกาจาร้งหลาย นี้บอกว่าในสมัยของท่านมีต้นกำลับประพฤกษ์คนจะอยากได้เงินอยากได้ทองก็ไปสอยที่นั่นมีเชือกดึงให้หล่นออกมามจริงไหมท่านบอกไม่จริงถามว่าถ้าจะรวยได้ยังไงจะสวยได้ยังไงท่านบอกคนที่มีศีนนะเป็นเหตุให้เกิดความสวยมีสินห้ากระบวิกใหที่สวยทุกคนถตาตาได้สองทามยไม่มีเพราะทุกคนรักษาสินรักษาสินข้อดีสองได้ ประการที่สามคนไม่ดื้อด้านพระรักษาสิ่งข้อที่สามได้พะการที่สี่พูดจริงทําจริงทุกอย่างวาจาพราะพระรักษาสิ่งข้อที่ห้าได้แล้วก็คนทุกคนจะไม่ปวดทิสะจะไม่เป็นโรคจิตาิสัยจะไม่เป็นโรคบาปเพราะว้่ดักถึงทอนดึงเวราจะมีอะไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะทันศาสนาผมต้องมีทานอบร,รมีนําหน้าอย่างถวายสังฆทานเป็นต้น คนที่ถวายสันานแม้แต่ครั้งเดียวก็เป็นมหาเศรษฐีอย่างพวกเราโอ้โหก็เป็นนามาบรรดาญาโยพุะรวรรษหากว่าทุกท่านหรือหลายท่านที่คิดว่าจะปฏิพาน์ชาติดีไม่ได้แต่ตั้งใจไว้ก่อนมันไม่แน่นักเพราะการปฏิพาน์ไม่ใช่ของยากเกินไปไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนัก เราแน่นอนไม่ได้ว่าทุกคนฟังอยู่เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงการเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ไม่สมบายเป็นทุกข์ความปวยความบาดนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ความพัฒชาจากของรักของเท่าใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ควาจนชินได้ฟังอยู่เสมอว่าการเกิดปเป็นเดือดดาลทุพโภคและนางฟ้าก็ตามมีความสุขไม่แน่นอนเมื่อหมดบปวาาสนาบราบราบมีต้องกลับมาเกิดใหม่ เราต้องการนิพพานยิทถ่าต้องการนิพพานวันนิดคิดว่าเราจะปฏิพานธก็เริ่มสร้างความดีนีบุญเราก็ทำทานแล้วก็ให้สิ่งก็รักษาภาวนาก็จเจริญขณะที่จะตายบุญรวมตัวกันตอนนั้นไม่แน่นอนนักให้เห็นเทวดาหเห็นนางฟ้าเห็นพรมหเห็นพระราหันเห็นพน่เจ้าเกิดเบื่อหน่อยความเกิดขึ้นมาในเวลานั้น ว่าการป่วยของเรามีแต่ความทุกขเวทนาอย่างนี้แล้วไม่ต้องการมันอีกถ้าจิตคิดเพียงเท่านี้ทุกคนจะไปนิพพานทันทีแต่ว่าบังเอิญมันไม่คิดก็หวังตั้งใจว่าเราจะไปทำศาสถาพิธีอ่านใช่ไหมที่ตอนนั้นน่ะช้อนกันหนักต้องใช้ใช้ผ้าใบไม่ใช่ตาข่ายแล้วนะก็รงความว่าหลังจากนี้ไปก็ขบรนดาญาติโยมพุธบรัษ,ษัทสลายวางไว้สองจุดกันลาด ว่าชาตินี้เราจะไปนิพพานถ้าเราไปนิพพานชาตินี้ไม่ได้เราจะไปท,นทนนาาันทันศาสนาพระิ่ารณ์ไม่เกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าก่อนแต่นี่ท่านท่านชี้แจงมาเองนะสรางมาเองไอ้ที่ว่ารวยรวยนะร,รวยแน่เพราะทานารมีาคนสมัยนั้นสวยสวยแน่เพราะศีลารมีคนสมัยนั้นไม่มีไม่มีโทษทางทรัพย์สิน ไม่มีภยัยตามทับถิงพระรักษาสิงข้อที่สองได้คนสมัยนั้นไม่ดื้อด้านอ่อนโยนไม่ทะเลาะเบาแวงกันพระรักษาสิงข้อที่สามได้คนสมัยนั้นพูดเพราะพระรักษาสิงขข้อที่สี่ได้คนสมัยนั้นไม่ปวดทิสสะไม่โกรธจมัสไม่บ้าเพราะไม่กินเหล้าเมายาไอที่กินแล้วก็แล้วกัวไปจะตามนึกถึงมันนะตั้งจจนตาม